เท้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีรอบเย็นนะคะ นะคะ นะคะ สวัสดีรอบเย็นนะคะ วันนี้มาเร็วนิดหนึ่งเพราะว่าจะไปดูวงดนตรีมหาดไท
ฮัลโหล
ย
ฮัลโหล
อีฉันจะไปดูดูวงดนตรีมหาดไทยเออ
รักแม่นะ รักแม่
เราไปดูวงดนตรีมหาดไทยกัน เราไปเอวลัดปัดลัดปัดกันวันนี้นะคะ ทุกคน รักแม่ก็ตอนไลฟ์สดเนี่ยเนาะ
อะไรน้ำร้อนเหรอ
ใช่ค่ะน้ำร้อน เรามาเพิ่มพลังด้วย
โอ้ช้อนร้อนอ่ะน้ำร้อนช้อนร้อนตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่าไปด้วย
เรามาเพิ่มพลัง
เดี๋ยวแกว่ามันเดี๋ยวย่าไปด้วยนะ
แม่ขอคนได้ไหมอ่ะขอคนเอฟคอฟฟี่
ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มพลังที่ อ่า เดี๋ยวเราจะวันนี้เราไปออกกำลังกายที่หน้าเวทีกันนะคะ
คือเต้น
ทุกคนอืม
เต้นแดนโอ้ย
เราเราไม่ได้ออกกำลังกายที่บ้านวันนี้ เราจะออกกำลังกายที่
นี่คือการแดนซ์ใช่ไหม
ที่หน้าเวทีนะคะ
แดน
ขยันมากเลยรวยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยใครมา ใครมา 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 ขอบคุณค่ะพี่ปีเตอร์ เนี่ยพี่ปีเตอร์ไม่ยอมซื้อน้องไปกินเนี่ยเนี่ยพี่ปีเตอร์ไม่ยอมซื้อน้องไปกินเนี่ย เนาะนะคะ วันนี้เราไม่ได้ วันนี้มาเร็วนิดนึงนะคะ เราก็ไม่ได้ออกกำลังกายที่บ้าน เราออกกำลังกายที่
ที่
เดี๋ยวเราจะไปเต้นหน้าเวที
หน้าเวที
เราจะไปเต้นหน้าเวทีกัน อ่าหลบหลบมือไปโดนอะไรมา
น้ำเลยเหรอคะ โอ้โหแต่งตัวสุดเท่เลยจะไปไหนให้หนู
อ่า
แม่อันนี้ยุงกัด
จะไป
เหรอคะยุงกัดเหรอคะ
ยุงกัด ใช่
สวัสดีค่ะพี่เชอรี่ สวยและรวยมากขอบคุณมากค่ะพี่ติ๊ก
ขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
นี่ทุเรียนเหรอหรือว่าขนม
โอ้ยมี ขอบคุณมากค่ะ มีรูปไอ้นี้เดี๋ยวสวัสดีค่ะ ก้มต่ำใช่ ไป เราไปก้มต่ำกัน
นี่
เราไปก้มต่ำกันนะคะอ่าโชว์ให้ยาก้อยดูก่อน
หนูจะไปบอกนี่
ใส่กางเกงยีนครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
ฮะพี่ฝน
ไปด้วยไปด้วย มามามาไปไปเต้นหน้าเวทีกันค่ะพี่ฝน
อ่ะแล้วลูกพี่อ่ะ
ลูกใครลูกใครคะ
ลูกพี่อ่ะ
อันนี้เหรอ ออแกน เขาถามว่าลูกใคร ออแกน
ฮะ
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะพี่ติ๊ก อันนี้ลูกหนู ลูกสาวน้องออแกนจำได้ไหมคะ จำได้ไหมคะ
ลูกใครใครคะ
ลูกใครใครคะ เออ เนี่ยลูกหนูแล้วก็กีตาร์พี่ติ๊กถามมาลูกใคร
ลูกแมว
ยืนก่อน ยืนก่อนเร็ว เร็ว เร็ว
พี่หรือน้อง
กีตาร์ไม่ยืนค่ะพี่ติ๊ก หน้าเปลี่ยนค่ะ
นี่
ใช่ไหม
ที่บ้าน
ขี้เหร่ขึ้นใช่ไหมคะ
ฮะ
นี่ที่บ้าน
ใครขี้เหร่ขึ้น
เขามีบ้านที่ใหญ่เขาฝากมาให้เจ้า
นี่มา
แก้มยุ้ยยุ้ยใช่เขาโตเป็นสาวแล้วค่ะเขาแก้มยุ้ยขึ้น
เขาให้มาสองหน่วย แม่
แก้มยุ้ยแล้วก็สวยขึ้นค่ะเขาเขาเขาเมื่อก่อนเมื่อก่อนเขาหุ่นเท่านี้ เดี๋ยวนี้หุ่นเท่านี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
เมื่อก่อนนะหุ่นเท่านี้ตอนนี้หุ่นเท่านี้อ่ะ เนี่ย
เมื่อก่อนเมื่อก่อนหุ่นเท่านี
ไม่ใช้
อ๋อเมื่อก่อนเมื่อก่อนหุ่นเท่านี้เดี๋ยวนี้หุ่นเท่านี้แล้วนะคะ
่
กินข้าวยัง
ก็ เอาจริงดิกระโปรงนักเรียนหลวมแล้ว
แม่ยัง กินข้าว
อ่ากระโปรง
ใช่ไหม
กิน
กระโปรง
กระโปรง
ข้าว
นัก
นักเรียนหลวมแล้วโอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีโอ้ยเก้าร้อยล้านคนนะคะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปออกกำลังกายที่หน้าหน้าเวทีองค์มหาไทยนะคะวันนี้มี
ดี ไม่ไปเรียน
มีแก้บนของคุณครูบอมอ่า คุณครูบอมนะคะพี่ติ๊กมาเที่ยวกัน
ใส่เอง
พี่ติ๊กมาเที่ยวกันนะคะสวัสดีค่ะนี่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 
ใครน่ารักน่ารักค่ะเนี่ย
พี่ติ๊ก น่ารักค่ะชมเธอไงขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
เอาหาน้ำแม่ยังคะ ทำไมใส่เกงเสื้อเกงยีน
หน้าเหมือนใครหน้าเหมือนใคร
อันนี้ของพี่ ของพี่ชิ
ขอบคุณค่ะคุณลินดีดีขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ถึงเวลาเล่นเกมแล้ว
ขอบคุณคุณลินนะคะเออ
อันนี้แม่ให้กินสองเวลาละเช้ากับกลางวันละ
นี่ กลางวันกับบ่ายค่ะกลางวันกับตอนเย็นตัดกำลังก่อนตัดกำลังก่อนเดี๋ยวไปที่ตลาดนัด
ใช่ปะ กลางวันกับเย็นใช่ปะ งดเล่นบ้านลมยางนะเธอโควิดกำลังมารู้
ตัดกำลังก่อน สวัสดีค่ะนี่วันนี้วันนี้สิบสอง สิบสองใช่ไหมวันนี้ส่งฟรีนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีวันนี้วันเดียวนะหมดเขตเที่ยงคืนนะคะทุกคน อ่ะน้องแกนโบต้าพีทำมาจากอะไรคะ
ทำมาจากถั่ว
ถั่วอะไรเอ่ย
ถั่วแดงถั่วเขียวถั่วดำแล้วก็ แล้วก็ถั่วขาว
<laughs>
แล้วก็
สวัสดีค่ะคุณสุวรรณสวัสดีค่ะ
แล้วก็ แล้วก็เปลือกทำทำมาจากข้าวเหนียว
อืมเปลือกทำมาจากข้าวเหนียวซึ่งว่าเด็กกินได้นะคะเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีกินได้ทุกเพศทุกวัยเลยเนาะ
และเอทัสคอฟฟี่มันไม่มีคาเฟอีน
กินข้าวยัง
มีแค่สี่สิบห้าแคลอรี่เองนะคะ
เดี๋ยวค่อยไปกินเพราะหนูยังเพราะหนูยังไม่
ไม่อ้วนด้วยมีลูกช่วยมาขายของเดี๋ยวถ้าลูกเล่นเฟซได้จะให้ลูกขายของโบต้าพีเลย
ปิดไฟแล้ว
<laughs> เดี๋ยวถ้าลูกเล่นเฟซได้จะให้ลูกช่วยขายโบต้าพีนะคะหาเงินเลี้ยงตัวเองส่งเรียนโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
ครู
อยากเป็นคุณครูคุณครูสอนอะไรคะ
เยี่ยม
เออ
คุณครูสอนวิชาอะไรคะ
ไทย
ภาษาไทย
ก็ชอบวิชาไทยไง
ชอบวิชาภาษาไทยโอเค
<laughs> เลยเป็นครูภาษาไทย
โอเค
เขาเผามืออื่นอยู่เนี่ยอ่อน
ป้าเพนป้าเพนเป็นครูฟันหายไปไหนหมดคะฟันไปไปอยู่ใต้หมอนฟันอยู่ใต้หมอนเวลาเอาฟันไปไว้ใต้หมอนแล้วจะได้ยี่สิบบาทจากนางฟ้านะคะ
ไปนอนเต็นท์ เมื่อคืนก็นอนเหรอนอนเต็นท์กี่คืนแล้ว สองคืนแล้วโอ้
สวัสดีค่ะเออวันนี้มาเมาส์มาเมาส์มาเมาส์เรื่องอะไรดีวันนี้มาเมาส์เรื่องอะไรดี
เป็นไง นอนเต็นท์แล้วดีไหม ฝึกไว้เดี๋ยวต่อไปย่า
นะคะ นี่ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะส่งฟรีวันนี้
ย่าไล่ออกจากบ้านก็ไปนอนหน้าบ้าน
วันนี้คุณแม่เป็นนางมารร้ายมากคุณแม่ใส่คอนแทคเลนส์
นี่อ้อนนี่สาวเขาอันนี้มา
วัน วันนี้พูด
สวย
ล้างเนี่ย
ว้าว
จักแล้วบรู้
วันนี้พูดดังไม่ได้
เดี๋ยวเราต้องได้ว่าว่ามาหาถึงจองไว้
คนเยอะ ได้
หนูจะ
อยู่
แต่ก็ได้แต่กระซิบได้แต่กระซิบนะคะพี่ฝนมาก้มตามกันเร็ว
พยายามก็อยู่นี่
เขาไม่ได้ออกจากบ้านเขาไม่รู้
เดี๋ยวน้องเลี้ยงเป๊ปซี่เมาเป๊ปซี่กันวันนี้
<laughs>
เน็ตร้อนมันไปเที่ยวกันแล้ว
เมาเป๊ปซี่มาเลี้ยงเป๊ปซี่เอ
มันรอบเขามา
อ
มันเลี้ยงเป๊ป
อ้อนนะ
เลี้ยงเป๊ปซี่กันนะคะ
ซี่
ไอ้นี่ไปอ้อนไปหาเรื่อย
ใครที่กำลังมองหาอยากอ่ะอยากลดหุ่นเนาะ
หาเงินเรื่อย หากิน
ใครที่เออเออเชื่อไหมว่าโบต้าพีอ่ะโบต้าพีอ่ะมันอ้วนก็ได้เขาทำให้อ้วนก็ได้เขาทำให้ผอมก็ได้นะ
อ้าวไม่มีไม่มี ไม่มีมันมี มันมีปูน
ถ้าใครอยากอ้วน
วิเศษมากทำให้อ้วนก็ได้ทำให้ผอมก็ได้
ตูน แล้วคืนนี้นอน
มหัศจรรย์มากมหัศจรรย์มากใครที่อยากอ้วนอ่ะเออกินพอกินข้าวปุ๊บกินสามแคปปั๊บเลยกินสามแคปปั๊บเลยอ้วนปุ๊บ
นอนก่อนปะ ไม่อยากจะเพื่อน
อ่าอ้วนสวยอ้วนสวยนะคะอ้วนมีน้ำมีนวล อ้วนแบบ น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอ้วนน่ากอด
ย้ายย้ายย้าย ย้ายบอกนี่ข่อยนะ
อ่า
อืม
อ้วนน่าฟัด
ย้ายบอกสูตรเฮ็ดน้ำพริกข่อยไหมได้ไหมเดี๋ยวข่อยสิกลับไปเฮ็ดแล้วเนี่ย
นะคะ นี่นี่
เอา
มาบอกมาบอกมา
มึงเห็นเพศอีกว่า
นางแบบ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 
โอ้
นางแบบประจำบ้าน
มึงจำไว้
<laughs> ออแกนบอกว่านางแบบประจำบ้านเดินผ่านนะคะคุณย่าคุณย่าอายุ
แม่มึงเห็นว่าเป็นเด็ก
แปดสิบแปดขวบแล้ว
เฮ็ด
โ
นะคะ
บอกเพิ่น
ห
แปดสิบแปดขวบนะคะ
บอกว่าบ่แซ่บคือเจ้า
แล้วมันก็คน
จริงเหรอ
เอากะทิอะไรหลาย
จริง
อ่ะเอากะทิเอาไปยังอีก
แปดสิบแปดขวบแล้วยังแข็งแรงอยู่เลยเออเมื่อเช้าเ
เอาวิธีการเฮ็ดไหม
แล้วก็เอากะทิ
มื่อเช้าไปทะเลาะกับแตนแตนต่อยตากับต่อยมือ
แล้วก็ เจียวหัวหอมกระเทียม
หนึ่งอยากไปมามามาเลยเร็วเราจะไปเต้นเร็วเร็ว
หมู หั่นหมูหมูหั่นหั่น
มาเลยมามาไปเต้นกันมา
หมูสับหมูสับ
เมากันหน้าเวทีนี่แหละมามาแข็งแรงดีใช่ใช่
ถั่วถั่วป่น ถั่วทั่วดีๆป่น
แข็งแรงค่ะยังแข็งแรงยังเมื่อเช้าไปทะเลาะกับต่อเมื่อเช้าย่าไปต่ออะไรนะอะไรต่อยนะอะไรต่อยย่านะที่แตนแตน
พริกป่น พริกป่น
<laughs> เมื่อเช้าไปทะเลาะกับแตนมา
เห็นอย่างเลยหลายอย่างเลย
แตนต่อยตา
กะทิกะทิหอมเจียวกระเทียมเจียวหมูสับถั่วลิสงป่นพริกป่น
พรุ่งนี้ไปสัมมนาออกเช้าอด ไม่ต้องนอน ไม่ต้องนอนค่ะพี่ฝน
ไม่เมื่อเช้าแม่ยังไม่ให้น้องกินโบต้าผี
แล้วก็ ขามเปียกน้ำตาล
กินตอนนี้ไม่ได้
ทำไม
มะขาม
เดี๋ยว
น้ำปลา
เปียกจ้ะ
เธอไม่หลับไม่นอน
เออ
ฮ่าฮ่าฮ่า
น้ำปลา
เพราะว่าให้พลังให้พลัง
น้ำตาลนี่เหรอ
น้ำตาลปี๊บ
ให้พลังนะคะอ่าตัวนี้ให้พลังมากๆเลยนะคะอันนี้ปุ้ยกินครึ่งเม็ด
โอ้ เห็นต่างๆเนี่ยกัน
กินครึ่งเม็ดนะแต่จริงๆแล้วเขาให้
อ่ะ
เรียบหมดตัว
กินเม็ดเช้าเม็ดเย็นเม็ดแต่ปุ้ยกินครึ่งเม็ดนะคะ
เอา
โอ้บ่
เปลืองเปลืองเปลือง
กะทิหอมเจียวกระเทียมเจียวหมูสับถั่วลิสงป่นพริกป่นมะขาม
อันนี้บำรุง
เช้า
น้ำตาลปี๊บน้ำปลา
ผิวดีมากเห็นไหมเห็นกล้องสดไหมกล้องสดผิวดี
เช้า
ทำมันเด้อ
ไหมคะ
อ่ะขั้นตอนการเฮ็ดเริ่ม
เช้าครึ่งเม็ด
ผิวดีไหม
มะนาว
ต้นนี่ค่ะ
แล้ว
มะนาว
ดูผิว
แล้ว
เห็นไหมเห็นกล้องสดแล้วดูผิวปุ้ยสิ
ใส่ไป ก็ใส่
อ่าใครที่ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ
อ่ะวิธีการเริ่มแรกเห็นได้เอาอย่าง
เอา
สามร้อยห้าสิบเออสามร้อยห้าสิบ
อันนั้นแล้ว ต้มกะทิ
เมื่อกี้
ดีมาก
เลย
โทรศัพท์
ใช่
ต้ม
โยก
ใช่ค่ะแปดสิบแปดแปดสิบแปดยัง
กะทิ
ให้เจ
คนเท
วิ่งตี
แยก
วิ่งไล่แมวอยู่เลยค่ะ
หัวกะทิก็ได้
อ้าวเหรอ
หัวกะทิเออ
อ่านะคะมีเปลืองอีก
หัวกะทิหางกะทิเออรวมกัน เออว่าเอา
เอ
ถ้าเก่งดูอยู่แม่แบบไลฟ์สด
อย่าอายุแปดสิบแปดนะย่ายังไปวิ่ง
หลาย
ให้มันแตกมันอ่ะ
ไล่แมวอยู่เลยแล้วก็ตัดต้นไม้อยู่เลย
ไฟแห้งหรือ
แล้วกด
มีเปลือง
ไฟอ่อน
ไลค์ให้
ใช่ใช่เปลืองเปลืองประหยัดเนี่ยคิดดูขนาดกินครึ่งเม็ดนะยังยังผิวขนาดนี้เลย
ต้มเหมือนแตกมัน ต้ม ต้มแล้วก็
นะคะ
เท
ถ้ากินแบบเยอะๆแบบน้องตองอะผิวต้องใสแบบน้องตองแน่เลยนะคะ
ต้ม เอากะทิมาแล้วก็เอา เอาขาม
แม่กินบด
ละลายกับขามต่างหาก
แม่กินโชว์คนอื่น
ใส่เลย
ใช่กินโชว์กินโชว์
ใส่ใส่ใส่ในใส่ในน้ำน้ำตาลใส่ในน้ำกะทิน่ะ
ต้มก็ต้มแบบ
แต่ลูกอ่ะ
น้ำตาลกับน้ำใส่ในกะทิ
ลูกจะไม่ให้กินตอนเย็นนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
น่ะ
เพราะลูกยังเล็กลูกยังไม่ค่อยได้ใช้พลังงานเท่าไหร่แต่เดี๋ยวเขาจะไปวิ่งหน้าเวที
ไม่เอาไม่เอาไม่ ผสมกะทิ
ผสมกะทิกับ
นะคะ ทุกคน
วิ่งหาเวที
ขามน้ำตาล
เออเดี๋ยวจะไปวิ่งเล่นหน้าเวทีเอออีแม่เดี๋ยวแมวก็มากวนอีกด้วยค่ะ
มะขามเปียก กับน้ำตาลปี๊บอ่า
เมื่อเช้าทะเลาะกับแตนแตนต่อยตาต่อยตาแล้วก็ต่อยไหนนะต่อยไหนนะน้อง
ปลา ปลาน้ำปลาใส่พอสมควรชิมเบิ่ง
ต่อยปาก
ต่อยปาก
นี่ก็
ต่อยตาแล้วก็ต่อยปากย่า
ต้มเหมือนกัน
แตนต่อย
ต้ม
น้องอย่าเป่าน้ำ
ฮ่าฮ่า
นะคะวันนี้ไม่มี
ละเอียดได้จ้ะ
ไม่มีสาระเออมีแต่ไร้สาระมาเมาส์นะคะทุกคน
ต้มเดือดแล้ว ก็ต้องต้มบอกว่ามัน
อาจารย์
เป็นมัน
วันนี้ทุกคนอย่าลืมนะวันนี้มีโปรส่งฟรีนะคะเมื่อ
นั่นแหละต้มเพราะมันสุก เดือดเลย
อืม
เช้าก็บอกเลยไปแล้วว่าว่า
คน
อืม
มีโปรส่งฟรีวันนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียว
ต้องต้องโดนวะ
ต้มมันเดือดละต้มเดือด
คุ้มมากๆนะคะถ้า
แต่ต้อง
ต้ม
วัน
ทาหน้าก่อน
มันก็กิน
ถ้าพรุ่งนี้อ่ะมันก็จะส่งแบบ
มันก็ได้กิน
สี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบแล้วอะนะคะห้าร้อยเก้าสิบส่งฟรีวันนี้
อืม ไฟแห้งไฟปานกลางไฟอ่อน
ละต้ม
วันนี้รีบนะคะรีบมาทักแชทเลยเดี๋ยว
ไฟแห้งไฟแห้งเลย
อ่ะไฟกลาง
พรุ่งนี้ส่งให้
อ่ะ
ทักแชทห้ามเกินเที่ยงคืนนะพร้อม
ใช่มันก็เล่นเดไลสด
ทางใดต่อ
โอนเงินนะคะส่งที่อยู่มาพร้อมเดี๋ยว
แม่อ่ะต้มกะทิกับ
เดี๋ยวปุ้ยจะตอบช้านะปุ้ยจะไปแดนหน้าเวทีเออเดี๋ยวปุ้ยจะไปเมา
ต้มกะทิกับมะขามกับน้ำตาลก่อนก็น้ำตาลยังค่ะ
เดี๋ยวปุ้ยจะไปเมาเมาเป๊ปซี่หน้าเวที
นี่ก็
เดี๋ยวจะไลฟ์สด
เดี๋ยวหมูใส่
หมูล้วนก่อนได้
ทุกคน
หมูล้วนล้วนล้วนมันแห้ง
หน้าเราใสมาก หน้าเราใสมาก
อืม
เราใสเราจะอวดเราอวดผิวเราอวดผิวนะ
มันแห้งอะไรมันก็เคียงหมู
อืม
คะวันนี้อ่าไม่
ล้วนหมู
แม่ไม่คุยเรื่องหุ่นแล้วเมื่อเช้าคุยเรื่องหุ่นไปแล้วเนาะเมื่อเช้าก็โชว์หุ่นไปแล้วนะคะอ่า
อืม
ล
เอว้เล็กๆเอวน้อยๆหุ่นดีๆ
วนหมูก็เอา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 ไปเทแล้วเอา
แล้วก็ถ่ายรูปในกระจกนะคะ
เอาใส่ในหม้อ
ถึงละ
เขาก็เดี๋ยวจะมีคนมาถามว่า
ให้มันเย็นไปเลย
เดี๋ยวจะมีคนมาถาม
เอาเยี่ยมเย็น
ให้น้ำเย็นไปเลย
ว่าใช่ปุ้ยเหรอใช่ปุ้ยจริงไหม
เอาน้ำ เอา
น้ำต้มน่ะ
อะไรอย่างเงี้ย จริงปุ้ยก็เลยถ่ายแบบเห็นหน้าเลยเออหุ่นปุ้ยจริงเลยนะคะไม่ได้ใช้นางแบบใส่จริงๆเนาะเนาะเออเนี่ย
ไว้ให้เย็นต้มกะทิให้สุก
แล้วกะทิ
พักไว้ให้
ขนาดกล้องสดยังใส่ขนาดนี้เลยแล้วตัวจริงจะใส่ขนาดไหนเออใครอยากเจอตัวจริงมหาไทยตั้งตรงไหนตั้งตรงโรงเรียนค่ะ
กระเทียม ว่ามันนี่แหละ เจียวหมู ล้วนล้วนหมูเหรอล้วน
ตั้งตรงโรงเรียนค่ะ วาร์ปมาพรุ่งนี้พี่ฝนออกกี่โมงคะหกโมง
ฉันบอกว่าว้าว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 
เอ้ยพรุ่งนี้พี่ฝนออกกี่โมง
เจียวหอมกระเทียมเจียวหอม
เออ
ว้าว
กระเทียม
อืม
โอ้ยทับผมแม่
อ่ะสมมติว่าเจียวแล้ว
พรุ่งนี้พี่ฝนออกกี่โมงคะหกโมงใช่ไหม
เออ ผมจะเจียวแล้วที่นี่ก็
อืม
เอาใส่
เดี๋ยวจะไปเต้นให้ฝุ่น
อืม
คั่วคั่วคน
ตลบเลย <laughs>
เต้นให้ฝุ่นตลบเลย
คั่วหัวคนน้ำคนไว้
คน บอกว่า
หัวไว้
ใช่เดี๋ยวไปเต้นให้ฝุ่นตลบเลยทีนี้อ่า
นี่ก็ พอใส่เหลือแล้วก็ เอาก็เอาเอาน้ำมันใส่กระทะจังน้อยๆน้อยๆอย่าหลาย
ผิว หกโมงกว่าๆอ๋อ กลัวตื่นไม่ทันหนึ่งไปด้วยใช่ไหม
อืม
ตั้งตั้งไฟน้ำมันตั้งไฟให้เดือด
หนึ่งไปด้วยใช่ไหมคะ หนึ่งไปด้วยใช่
เปิด
นี่ก็
กด
ไหมคะ
ดับไฟ
อืมหรือว่าไม่
อืม
ยกออกแล้วก็เอาพริกป่นใส่
ไป สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณ
กับน้ำมันน่ะ
น้องปุ๋ยน้องปุ๋ยน้องปุ๋ยเดี๋ยว
ถ้ามันใหม่เอาใส่แบบนั้นให้มันใหม่
เดี๋ยวพี่จะเดี๋ยวพี่ปุ๋ยพี่เนาะสามสิบกว่าแล้ว
เอาพริกป่นใส่ตามแต่มันอยู่ใส่มันก็เค็มใส่หลาย แล้วบอก
เราไม่บอกเราจะสี่สิบเราจะสี่สิบเราจะสี่สิบแล้ว
แค่นั้นแหละ
อีกไม่กี่ขวบเราก็สี่สิบแล้วอะไรเงี้ยอืม
กะทิมันขวดแซ่บโคตร
เดี๋ยวเราจะพาไปออกกำลังกายกันหน้าเวทีมหาไทย
กุ้งแห้งจะใส่ตอนไหน
ดึกๆเลย ดึกๆ
เต้น
เพราะว่าหัวค่ำเขาจะรำวงก่อน
เออใส่กุ้งมาอีก
เขาจะแก้บนรำวงเก้ารอบก่อนนะคะ
กุ้งเขาใส่ตอนไหน
จะแกงดูนี่
กุ้งแห้งอ่ะมึงสิใส่เป็นโตหรือสิใส่ร่วมใส่ใส่
เออ เดี๋ยวดึกๆเราจะไปก้มต่ำ ก้มต่ำกันเอ
แกง
ต้มน่ะใส่ใส่อ่ะ
อ
จะบอกว่าข้าวเก่ง
หนึ่งขับรถ อ๋อ หนึ่งขับรถไปใช่ไหม
แล้วป้าใส่ป้าก็
ไม่
หนึ่งขับรถไปใช่ไหมนะคะ อ่าทีนี้
ใส่น้ำแล้วก็
มี
ตำตำตำหมดก็ล้วน
น้องอย่าเล่นโทรศัพท์
ใส่
มี
แม่สิลูก
ก็เป็น
มีคำว่าข้าวแกงข้าวแกง
อ๋อ
คอมเมนต์ว่า
อืม
แล้วใส่กระโถ
ข้าวแกง
อาที
อันนี้
พูดถึงไหนแล้วลืม
พิมพ์ว่าดีมาก
เออ ลืมแล้วเนี่ย
เออ
ทูเดียว
เห็นไหมเห็นไหมยุ่งกับลูก
นั่นละเบื่อมันยัง
เออ
ลืม
บนน้อยยางหมดเลย
ช่วยกันพิมพ์ว่าอะไรหรอ
เออ
ละให้กะทิหลายๆแล้วแซ่บ
จัดไป
ลืม
ช่วยกันทำพิมพ์ว่า
ถ้ากะทิน้อยจะมา
สวั
<laughs> หนึ่ง
ขน
สดี
ขับรถ
ใส่ยิ่ง
ค่ะ
อ๋อ หนึ่งขับรถไปใช่ไหมคะ
ใหญ่หวานเกินเลย
พิมพ์ว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออยิ่งรถเบิ้ง
สวัสดีค่ะอ่า เมื่อเช้าพูดเรื่องหุ่นไปแล้ว
ต้นต้น
หุ่นเล็กหุ่นลีนนะคะ อ่า โบต้าพีของเราอ่ะ ไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะคะ
แม่แม่นี่แล้วกันพิมพ์ไม่เก่งพิมพ์ไม่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ตาล
เอง
วันนี้จะไปออกกำลังกาย
ตาลน้ำปลา
อ่าที่หน้า
คนข้าง คนข้างๆไม่
ที่
เวทีวงมหาไทย
เราจะประกาศ
น้ำ
เออ วันนี้เราจะไป
หัวเราะ
ใส่
เอวลัดปัดลัดปัดกันนะคะ
เฮ้ยอย่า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 ไปหัวเราะเขา
อ่า
เร่งเร่งไป
แล้วภาษาขันซื้อเลย
แบบนี้ได้ไหม
เราจะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคน
สรุปว่า
โอ้โห ห้าร้อยล้านคน
สรุปว่า
เนี่ยมึงใส่กะทิ
อ่านะคะ
กินเอง
หน่อย
อยากผิวใสนะ
เอากะทิ
อยากผิวใส
เอากะทิไปต้มแล้วก็รอให้มันเย็นค่อยใส่ถุง
อยาก ผมสวยอ่า เล็บกระดูกผมแข็งแรงนะนะคะ
เออค่อยจังค่อยเอาของเคียงใส่มันเย็นก็ยังเคียงใส่มันมัน
นี่เลยโกซี โกซีสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสนามกว้างดีนางจิ๊บไปดูด้วย
คน
ใช่ใช่
ให้เย็นเย็นอุ่นๆก็ได้
ได้ค่ะ เดี๋ยวดูให้ค่ะ
เย็น
เดี๋ยวพาหลานมาเต้นหน้าเวที หรือว่า หรือว่าหลานจะพา
ถ้าถ้าอยากแซ่บก็ใส่กะทิหลาย
น้าไปลากหลังเวทีก็ไม่รู้ วันนี้ไม่มี ไม่ได้อยู่ข้างห้องน้ำนะน้องจิ๊บ <laughs> ปกติน้องจิ๊บจะไปแอบอยู่ข้างห้องน้ำเต้นนะคะ เออ วันนี้
มันร้อนเห็ดมันร้อน
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเป็นสายสืบน้องจิ๊บ
กะทิโลนึง กะทิโลนึง
<laughs> มันมีไอ้นี่ด้วยนะคะ
อ้าว
มันมีตลาดนัดด้วย ข้าวแกงแม่เรียกค่ะ อืม
ก็บอกพอซื้อเขาได้ได้กะทิโลนึงมันมัน
อ่าเมื่อเช้าเราคุยเรื่องเรื่องเรื่องหุ่นไปแล้ว ตอนนี้เราคุยเรื่องผิวนะ เรื่องผิวเนี่ยขนาดเออขนาดปุ้ยกินแบบว่าวันละช้อนเช้า
ก็เคยเห็นไม่โตเดียว
เป็นโตนี่เอากะทิโลนึง
ช้อนเย็นช้อน จริงๆแล้วเขาต้องกินเช้าสองเย็นสองนะ เออ แล้วก็โกซีเนี่ยเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ด
เอาเลยนะเอากะทิมันลง
หรือว่าเช้า
โลนึง
กะทิโลหนึ่งคือบักข้าวขูดหรือว่าคั่นแล้ว
เม็ดเย็นเม็ดอะไรอย่างเงี้ยหรือกินได้ทั้งวัน
ขั้นแล้วขั้นแล้ว
เออ แต่ปุ้ยอะกลัวเปลือง ปุ้ยก็เช้าครึ่งเม็ดเย็นครึ่งเม็ด
น้ำหนักของน้ำอ่ะโลหนึ่งอ่ะ
โอ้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 อันนี้หมายรวมมาข้าวที่ขูดตัวเองนะ
หมายถึงว่าน้ำกะทิน่ะเลือก
อ่ะน้องเอาน้ำไปไหนอะ
ข้าวหรือว่าลงซื้อกะทิเขานะ
อ๋อ
ทีนี้ก็
บ่ที่เจ้าว่ากะทิโลหนึ่งเนี่ยแปลว่าน้ำกะทิหรือว่าบักพร้าวค่ะบักพร้าวเอามาคั่นเอง
ฟังรู้เรื่องปะฟังรู้เรื่องปะ เออ นางแบบนางแบบคุยลาว
แล้วนะ
อ๋อโอเค
นางแบบ นางแบบคุยภาษาลาวคน
เออแล้วมึงมีข้าวมึงใส่หลายๆเถอะนะขั้น
คนที่บ้านนี้
พูดแต่ภาษาลาว
ใส่มัน
เออ คนที่บ้านนี้เป็นลาวเวียงจันทน์กันนะคะแต่พูดไม่เป็น
ต้มคนมันก็จะคน
แต่ฟังเป็นฟังเป็นเป็นบางคำแต่พูดไม่เป็น
ท่านใส่น้อย ตักมันก็ไหล
จริงวิธีการ
บ่คน
อืม เราจะเพิ่มพลัง เราไม่ให้เด็กกินตอนกลางคืนนะ เดี๋ยวลูกคึก เดี๋ยวลูกคึกลูกไม่หลับไม่นอนนะคะ
ยากรถามว่าไปอุดรปะ
ถ้าจะกินให้กินตอนเช้า เออ ทีเนี้ยก็จะมีเด็กมาป่วนๆ
ไป
เด็กป่วนด้านหลังนะคะ <laughs> เดี๋ยวหกโมง
ไปโอ้ย เนี่ยข้าวก็ต้องว่าเกี่ยวที่เราขูดเอา
หกโมงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
ไปแล้ว
มันก็
เวที เ
ไปงาน
ได้
ออ จะบอกว่า
ไปงานช้าง
ได้หลายก็ได้ก็ได้
นึกขึ้นละนึกขึ้นได้แล้ว เห็นหน้าน้องปุ๋ย น้องปุ๋ย ถ้าต้องการวงดนตรีมหา วงดนตรี เอ่อ กินเลี้ยงอะไรเงี้ย ติดต่อได้นะคะ <laughs> ติดต่อได้นะคะ ราคา
มี
อ๋อปฏิไปอุดรไปซื้อกระดาษ
กันเอง ราคาจิ๊บจิ๊บ
มี มีคนดูหนึ่งคนเองอะ
อะไรอย่างเงี้ย อืม
ไป
ไปแล้ว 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 เดี๋ยวจะไปดูวงมหาไทยแล้วนะคะ
มันบ่ไปดอกมัน ไป
สวัสดีค่ะ
ไปดูมันยากเลย
เฮ้ย
น้องข้าวแกงไม่เห็นจริง
ว่ามันต้องฝางว่ามันมี